遊んでやるのだ。
โอ้ cutscene ไหมครับ
不能のエネルギーを検出しました。
なんだって。
ว้าว มาแล้วครับตัวละคร5ดาวครับ
もう言えよ。発言は許してやるが、言葉は慎重に選べ。
สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักของผมทุกคนนะครับ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับในช่อง PPZShin Channel เราอยู่กันในเกม Slime Isekaimemories นะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ผมลองโหลดเกมนี้มาเล่นนะครับ และในตัวเกมนะครับ เวลาเราเปิดเกมมานะครับ เราจะสามารถ recruit ได้ฟรี1 multi ในช่วงต้นเกมนะครับ เราจะลองไปดูนะครับว่าการ recruit ฟรีใน1 multi นี้นะครับ เราจะได้ SSR หรือว่าตัวเจ๋งๆมาบ้างไหมนะครับ ไปชมกันเลยครับเพื่อนๆ
通常は魔晶石を消費してスカウトを実行できます。初回の高密度のエネルギーを検出しました。
急がないとヤバそうだ。
เคนยะตัวแรกนะครับ 3 ดาว เกลส์ 3นะครับ หามา3ตัว อลิสนะครับ ลอนโด โอ้เคนยะซ้ำอีกแล้วนะครับ ยังไม่มีตัวละคร4ดาวกับ5ดาวโผล่มาเลยนะครับ ตัวละคร5ดาวมาแล้วครับ
我は今後一切ラミリス様への忠誠を誓いましょう。我には守るべき主と誓いが、それを違えさせなどさせん。砕け散るがいい、ダークネスカノン。
อันนี้น่าจะเป็นท่าไม้ตายของตัวละครตัวนี้นะครับ
これが我の力です。
เบเรตต้าตัวละคร5ดาวโผล่มาแล้วครับ
強力な仲間が加入しました。
เอาละครับ ตอนนี้นะครับเราก็ทำการเปิดเกมไปได้สักพักหนึ่งแล้ว แล้วเราก็มีเพชรอยู่ที่ 445 เพชรกับตั๋วที่ใช้ในการเปิดฟรีอีก 20 ใบนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะไปเปิด1 multi ของเพชร 445 เพชร แล้วก็การเปิดอีก 2 รอบของตั๋วที่ได้ฟรีมานะครับ เพื่อเป็นการดูว่าเราจะได้ตัวละคร SSR เจ๋งๆมาใน ID นี้หรือเปล่านะครับ ไปชมกันเลยครับเพื่อนๆ นี่นะครับก็คือตู้ที่ต้องใช้เป็นการเติมเงินนะครับ
あとはお任せ。
ส่วนตู้นี้นะครับมีตัวละครหน้าตู้หลักอยู่ 2 ตัวนะครับ ตัวนี้ผมอยากได้มากๆเลยนะครับ
エンド・オブ・ワン。
ถ้าไม่ตายสวยดีครับ
リムル様の望むままに。
秘書とはどんな障害も排除せねばならないのです。パーフェクトビジネス。わかりましたね。
เราไปลองดูกันเลยนะครับใน multi แรกนะครับ
だね。
高密度のエネルギーを検出しました。
急がないとやな。おいおい、これって。
4 ดาวมาแล้วนะครับ โอ้สกายดราก้อน4ดาวครับ ว้าไม่มีตัวละคร 5 ดาวมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันกับตู้ที่ใช้ตั๋วในการเปิดดีกว่าครับ
あとはお任せ。
誰一人に。平和だね。
高密度のエネルギーを検出しました。
急がないとヤバそうだ。このオーラは。
ดูท่าแล้วน่าจะไม่มีตัวละคร 5 ดาวมานะครับ เพื่อนๆ นั่นไงครับ ไม่มีตัวละคร 5 ดาวโผล่มาเลยนะครับ เราไปลองดูอีก multi หนึ่งดีกว่าครับ เผื่อตัวละคร 5 ดาวจะมาใน multi นี้ก็ได้นะครับ
遊んでやるのだ。
โอ้ cutscene ไหมครับ
不能のエネルギーを検出しました。
なんだって？
แบบนี้น่าจะมานะครับ ตัวละคร 5 ดาว ว้าว มาแล้วครับ ตัวละคร 5 ดาวครับ
もう言えよ。発言は許してやるが、言葉は慎重に選べ。誰一人逃がさない。神の怒りに焼き貫かれろ。メギド！これが俺の覚悟だ。
เย้ ดูท่าไม้ตายของตัวละครตัวนี้แล้ว โอ้โห อลังการมากเลยนะครับ สุดยอดครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ผมก็อยากได้เหมือนกันนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการเปิดฟรีในช่วงต้นเกมนะครับ เกมนี้นะครับผมชอบมากๆเลยนะครับ ท่าไม้ตายของตัวละครแต่ละตัวนี้ดูพิเศษและอลังการมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องไปทำการฟาร์มเพชรแล้วก็ฟาร์มตั๋วเพื่อมาเปิดกาชาให้กับเพื่อนๆดูในตู้ต่อๆไปนะครับ รบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปฟาร์มเพชรแล้วก็ตั๋วก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับเพื่อนๆ